ไม่ว่าจะเป็นการแก้เกม ไม่ว่าจะเป็นการป้องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ด Cosmo แล้วก็ damage ที่สูงในแต่ละเลนอะไรพวกนี้ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะฮะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุน น่ารักใจดี DJ KissCat เจ้าของผลิตภัณฑ์สบู่ปราบสิวทาเรียและเม็ดมะม่วงหิมพานต์ระนองแท้สูตรโบราณ พบกับ DJ ได้ทาง TikTok ช่วงเวลาประมาณ 1-3 ทุ่ม เพื่อนๆสามารถเข้าไปขอเพลงฟังเพลงเพลินๆกันได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปทางด้านล่างเลยครับผม ขอขอบคุณผู้สนับสนุน B Cat Two Hand กางเกงเซิร์ฟ เสื้อ Rip Curl มือ 1 มือ 2 ของแท้ ทุกชิ้น ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 200 ไปจนถึงประมาณ 2,000 ส่งฟรีทุกรายการ สินค้าทุกชิ้น รับประกันถูกกว่าบนช็อป 30-70% ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างเลยจ้า โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zen Gamer เนาะ อยู่กับผมมิงมิงกับวันนี้เกม Marvel Snap นะจ๊ะ ก็ในคลิปนี้ทุกคนผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับ Ronan Dex นะฮะ ทุย Ronan Deck โอเค เพราะว่ามันปรับ อัปเกรดมาใช่ไหมทุกคน มันเพิ่มจากที่ว่าโจมตีรู้สึกว่า 3 กลายเป็น 5 ใช่ไหม มันทำให้การ์ด Ronan ตอนนี้กลายเป็นการ์ดที่ OP มากๆนะฮะ เพราะว่า มันอัปเกรดมาทุกคนด้วยความที่ว่าทางทีมงานเขาบอกว่าสถิติการใช้มันน้อยเกินไปนะฮะ แล้วผมก็พยายามไปลองปรับใช้ในหลายๆ deck โยนการ์ดเข้ามืออีกฝั่งหนึ่งจ๋าอะไรพวกนี้ การ์ดที่ deck ที่ว่าสอดคล้องกับ Ronan แล้วก็เปล่งประสิทธิภาพได้สูงสุด เฉพาะสำหรับผมก็คือ Thanos นั่นเองนะฮะ รูปแบบ deck ก็จะประมาณนี้ทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีละใบเลยว่าการ์ดใบนี้มีความสามารถยังไง แล้วก็มันจะมีการ์ดที่ว่า หายากและถ้าไม่มีสามารถใช้การ์ดใบไหนแทนได้อะไรพวกนี้นะฮะ โอเค ใบแรกเลยทุกคนการ์ด Master Mold นะ การ์ดใบนี้ไม่มีการ์ดใบไหนแทนได้นะทุกคน เอาเดี๋ยวผมไม่พูดดีกว่า คือผมจะระบุเฉพาะการ์ดที่ว่ามีการ์ดใบอื่นมาแทนได้ก็แล้วกันเนาะ Master Mold นะเพิ่มการ์ด Sentinel 2ใบขึ้นบนมือ ตัวนี้จะเอามา combo เพิ่มเติมกับ Ronan นะฮะ แล้วก็จะ ทำให้อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกหงุดหงิดที่ว่ามีการ์ดที่ว่าระบายออกยากบนมือนะฮะ การ์ดบารอนการ์ดใบนี้ก็ไม่มีการ์ดใบไหนมาแทนได้เช่นกันทุกคน บังคับให้อีกฝั่งหนึ่งจั่วการ์ด1ใบนะฮะ การ์ดใบนี้ จะมาดูการ์ดใบนี้มาแทนไม่ได้นะทุกคนนะ การ์ดที่ว่าที่มันเพิ่งปรับมา Maximus อะไรพวกนี้เพราะว่าการที่ว่าให้อีกฝั่งหนึ่งจั่วการ์ดได้2ใบแต่ไม่ถูกบังคับ cost mana 6ทั้ง2ใบหรือว่า1ใบใบนั้น อาจจะเป็นการทำให้อีกฝั่งหนึ่งมีไม้ตายแล้วก็รูปแบบการเล่นที่ combo เข้าติดไวมากขึ้นด้วยซ้ำนะฮะ การ์ดต่อมาเจฟทุกคนการ์ดใบนี้ไม่มีใบไหนมาทดแทนใน deck นี้ได้นะการ์ด Black Widow การ์ดใบนี้หลักๆจะเอามา combo กับการ์ด Ronan นะแต่ที่สำคัญก็คือทำให้อีกฝั่งหนึ่งเสียโอกาสในการจั่วการ์ดเพิ่มไปเพื่อนๆลองนึกภาพตามการ combo ที่ถูกต้องน่าจะเป็นการ์ด Master Mold turn 2 Black Widow turn ที่ 3 ทุกคนหงุดหงิดปี๊ดขึ้นสมองเลยนะฮะ มันเป็นรูปแบบ ขัด combo อีกฝั่งหนึ่งได้พร้อมกับลดช่องในการลงการ์ดอีกฝั่งหนึ่งไปได้ในพร้อมๆกันนะฮะ เป็น combo ที่ผมชอบมากๆ แล้วก็ cost mana มันต่ำด้วย จริงๆ ตอนนั้นอ่ะมันโหดกว่านี้อีกนะ ตอนที่ว่า Black Widow มันเป็นการ์ด cost mana 2 นะทุกคน นะ แต่ปรับมา 3 มันก็ยังเก่งอยู่ดีนะฮะ การ์ด Cosmo การ์ดใบนี้สามารถใช้การ์ดไอ้นี่แทนได้นะ พวกการ์ด Armor แต่ว่าความสามารถมันก็คนละแบบเนาะ แต่ว่าจริงๆ ใช้ Cosmo ประสิทธิผลมันสูงกว่านะ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการถูกฉางสีเตะ หรือแม้แต่การใช้ skill ในเลนนั้นๆนะฮะ แต่ว่ามันก็คนละแบบกับการ์ด Armor แต่ถ้าไม่มีใช้การ์ด Armor แทนก็ได้นะฮะ เอามาป้องกันพวก Ronan Devil Dinosaur Blob หรือไม่ก็พวก Thanos พวกนี้เนาะ ส่วนการ์ดฉางสี การ์ดนี้สามารถใช้พวก Enchantress หรือว่า Tech Card ใบอื่นแทนได้นะครับ การ์ดใบนี้ใช้ใบอื่นแทนได้นะทุกคน แต่ว่าผมติดมาเพราะว่าจะเอามา ทำลายการ์ด cost การ์ดโจมตี 10 ในอีกฝั่งหนึ่งเท่านั้นนะฮะ แล้วก็การ์ด Iron Lad การ์ดใบนี้หายากทุกคน แต่ถ้าไม่มีก็ใช้ tech card ใบอื่นแทนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉางสี Shadow King หรือไม่ก็พวก tech card ใบอื่นเนาะ Devil Dinosaur Ronan พวกนี้ขาดไม่ได้นะฮะ ใบนี้ยังไงก็ต้องใช้พวกนี้เท่านั้นเนาะ เพราะว่ามันเป็น deck เฉพาะของมันไปเลยนะฮะ การ์ด Vision พวกนี้จะใช้การ์ดใบอื่นแทนก็ได้ทุกคน พวก cost mana 5 โจมตีสูงๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก อะไรอ่ะ Annihilus ยังใช้แทนได้เลยนะฮะ ถึงจะไม่ค่อยสอดคล้องกับ combo นี้นะ แต่จริงๆอ่ะใช้การ์ด Vision น่าจะดีที่สุดนะ เพราะว่ามันทำให้เรามี play game ที่หลากหลาย แล้วก็มันเป็นตัวที่สอดคล้อง combo กับพวก Blob อะไรพวกนี้ด้วยตอนที่ว่าจะเอาพลังโจมตีอะไรพวกนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ใช้ Ronan หรือว่า Devil Dinosaur เนี่ย Vision ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ว่าสามารถลงได้ดีใน turn ที่ 5 นะ เพราะว่ามันยังเปลี่ยนที่ใน turn ที่ 6 ได้นั่นเองเนาะ การ์ดใบต่อมา Blob ทุกคน การ์ดใบนี้ใช้การ์ดใบอื่นแทนได้เยอะแยะมากเลย เพราะว่าการ์ดใบนี้ต้องการแค่พลังโจมตีเท่านั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก การ์ดโจมตีหนักๆ อย่างเช่นว่า Red Skull แล้วก็พวกการ์ด cost mana 6 พวก ชื่อว่าอะไรอะ Magneto แล้วก็พวก Destroy บางทียังใช้แทนได้เลย กรณีที่ว่าเราลงการ์ด Cosmo ดักไว้ก่อนแล้วอะไรพวกนี้เนาะ She-Hulk ยังได้เลยทุกคนนะ แล้วก็การ์ด Thanos การ์ดใบนี้ขาดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้อัญมณี เพื่อนๆดูนะว่า deck นี้ไม่มีการ์ด cost mana 1เลยเนาะ เราจะไปหวังพึ่งกับอัญมณี 6 เม็ดนั่นเองนะฮะ ที่จะสามารถทำให้เรามีการ์ดลง เรามี tech card แล้วก็เราที่จะ ramp การ์ดขึ้นมือได้ไว combo จะได้ติดไวขึ้น ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบการเล่นกันนะทุกคน เพราะว่า deck นี้ผมพูดตรงๆเลยนะ มันเก่งมากนะฮะ เพราะมันค่อนข้างจะครบเครื่องไม่ว่าจะเป็น card mana 1-6 มีหมดมีครบหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็น Cosmo ที่เอาไว้ดักทาง ไม่ว่าจะเป็นพวก Reality Stone หรือว่าพวก Ramp Deck แล้วก็ Boost Card ของพวกอัญมณีเม็ดต่างๆเนาะแล้วก็จะเป็นการขัดมือ ไม่ว่าจะเป็น Master Mold หรือว่าจะเป็น Black Widow แล้วก็ Damage ที่อยู่ได้ด้วยตัวมันเองถึง 3-4 ใบ ไม่ว่าจะเป็น Devil Dinosaur Ronan การ์ด Blob แล้วก็การ์ด Thanos อะไรพวกนี้เนาะแล้วก็ยังมีของเสริมแบบพวก Iron Lad กับพวกน้องเจฟ ซึ่ง 2 ใบเนี้ยมันก็จะค่อนข้างหายากนิดนึงเนาะแต่ว่า deck เนี่ยสมดุลมาก เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูกันนะว่ารูปแบบการเล่นจะมีประมาณไหนนะฮะ อ่าฮะมาลองดูกันทุกคนว่าจะไหวอะไรยังไงหรือเปล่า แต่ไม่น่าจะยากนะฮะเพราะว่า Ronan Power ของผมมันโหดมากนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันมีน้องบล็อกมาเสริมแกร่งด้วยนะฮะไว้พาเลส โอเคจี้สูงสุดของเขาคือไอรอนแมนฮะของเราก็คือบล็อกเนาะโอเคเอาไปเลยพ่อหนุ่ม ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็พยายามลง card อัญมณี Mind Stone เท่าที่ทำได้นะทุกคนแต่ต้องดูคำนวณ card ดีๆด้วยนะโอเคฝั่งนู้นเขามี Invisible โอเค good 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 เดี๋ยวเขาจะต้องใช้ Magic นะในการที่ว่าจะเคลียร์ของใช่ไหมเดี๋ยวผมจะส่งตัวป่วนไปให้เขานะฮะ เดี๋ยวผมจะส่งตัวป่วนไปให้เขา เดี๋ยวเขาต้องมี Magic ลงมาเพื่อที่จะเพิ่ม เพราะว่าเขามีพวกไอรอนแมนใช่ไหมเขาน่าจะเล่นตุลาการ3หน้านะน่าจะนะ ronan โอเค so good นะ เดี๋ยวผม buff เพิ่มตรงนี้มาชุดหนึ่ง อ่าฮะ เขาไม่ลงสักทีวะหรือว่าผมคำนวณผิดวะน้องเจฟนะเขาน่าจะไม่ได้ใช้แล้วแหละทุกคนแม่งเอ้ย แย่แล้วอย่างนี้นะผมคำนวณพลาดไปแล้วเนี่ย เอาตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยว turn หน้าผมจะลงพวก card บนมือเขามี6ใบใช่ไหมแต่ว่าผมเอาไดโนเสาร์ดีกว่าเนาะ เขามีไอรอนแมนบนมือ ไหนลง card ไปไหนพ่อหนุ่ม อันนี้เกิน15อยู่แล้วนะฮะเราดันเป็น15เป๊ะไอเวนเอ้ย เพื่ออะไรเนี่ยทุกคน เขาลงอย่างนี้เพื่อพอผมมาปุ๊บเขาก็จะมีบวกอีกนิดนึงโอเค ก็ต้องได้แค่ประมาณนี้บอกว่า ลงใบนี้แล้วก็ลงตรงนี้เพิ่มแล้วก็จะได้เพิ่ม card บนมือขึ้นมาอีก1ใบเนาะ ไหนเขาจะลงอะไรอยากรู้นะฮะ เขาจะย้ายไปแล้วก็ อาจจะลงพวกตัวที่ว่าบวก damage เข้าไปเป็นพวกสเปกตรัมอะไรพวกนี้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวมาดูกันเพราะยังไงตรงกลางผม damage ก็เหนือกว่าอยู่แล้วด้วย อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะเขาจะต้องเพิ่มพลังโจมตีเข้าไปชุดหนึ่งเซเลโบรโอเคเข้าใจแล้ว เอา ลูกแคช ไอรอนแมนนะฮะ10 2 3เจ๊งสิครับไอเวนเอ้ย เอ้ยอุตส่าห์ได้ทั้ง2เลนมาโถเอ้ยมาดูเกมต่อไปกันโถนิดเดียวนะฮะ โอเค เจอพื้นที่อย่างนี้ด้วย ต้องบอกว่าน่าสนใจนะฮะ แต่ว่าผมยังไม่อยากได้ แต่จริงๆก็อยากได้นั่นแหละ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนฮะ แล้วก็เดี๋ยว turn หน้าผมจะลง Master Mold ลงไปนะฮะ โอเค น้องกระรอกเนาะ โอเค ฝั่งนู้นเขาเล่น Thanos เหมือนกันใช่ป่ะ มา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 เลยพ่อหนุ่มนะ โอเค ผมจะยิ่งช่วยเขาเปล่าวะ ถ้าเป็นอย่างนี้ Space Stone นะฮะ ชาน่า โอเคทำไมเขารีบลงของตันหมดแล้วเนี่ยเนบิวล่านะฮะ เอา Reality Stone อีกเวเลย เอองั้นเองเอาไปเลย ป้าป้า โอเค ฝั่งนู้นทำไมเขารู้สึกเหมือนกับเล่นมั่วๆวะทุกคน ไม่หรอกเนาะใช่ไหมผมลงอัดตรงนี้เลยก็แล้วกันนะฮะ แต่ไม่จำเป็นละ ผมวางไปดักเขาเลยดีกว่านะฮะ ฝั่งนู้นเขาลงมั่วทุกคน เดี๋ยวเขาก็ยอมแพ้แล้วแหละ คือยังไงผมก็ชนะเปล่าวะ ไม่ต้องไม่ต้อง เอาตรงนี้นะฮะ วางดักไว้ตรงนี้ แล้วก็ เอาตรงนี้เพิ่มไป เผื่อบางอีกทีเขาลงนู่นลงนี่มา ไม่ยอมลงด้วย โอเค เดี๋ยวเขาจะลงพวกกัปตันมาเวลอะไรพวกนี้ต้องลงอ่ะ ไม่งั้น damage คุณจะไม่พอนะฮะ โอเค ผมขอชนะตรงนี้แล้วหนึ่งแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยว turn หน้าผมจะลง มาลงทางนี้ผมจะได้มีของเพิ่ม ผมจะได้มี card บนมือเพิ่ม แล้วก็จะลง Devil Dinosaur ตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะได้ลง card ใบนี้เพิ่ม จะได้มีของเพิ่มขึ้นมา damage จะได้สูงๆ โอเค ตามนั้น เขาจะต้องลงพวก Blue Marvel พวกนี้ทุกคน เขาลงอย่างอื่นมากไม่ได้หรอก โอเค buff มา ก็ได้แค่นั้นแหละ ไม่ทันนะฮะ โอเค บอกแล้วว่า deck นี้มันค่อนข้างจะครบเครื่องนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นมี tech card มากันการต่อย แล้วก็มี damage ในตัวมันเองอย่างน้อยๆ2ใบนะฮะ เก่ง deck นี้เก่งทุกคน แล้วก็มี card แก้เกมเยอะแยะเลยจากพวก อุดบอร์ดของเขาไม่ว่าจะเป็น card Master Mold card Black Widow หรือไม่ก็พวก Reality Stone อะไรพวกนี้นะฮะ โอเค Space Stone เนาะใช้เลยเดี๋ยวนะฮะ การเล่น Thanos Deck นะทุกคนประมาณ 2-3 turn แรก ถ้าเพื่อนๆมี card ที่มีความสามารถในการจั่ว card พยายามใช้ จั่ว card ให้มากที่สุดนะฮะ เพราะว่าเราจะได้มีตัวเลือกในการเล่นที่หลากหลายมากขึ้นนะ โอเค ได้ Devil Dinosaur มาแล้วทุกคน ถือว่าโหดเลยนะฮะ โอเค card Quake เปลี่ยนพื้นที่ ตรงนั้นจะเป็น Reality Stone ส่วนนี้จะเป็นพวก Atlantis นะฮะ Atlantis The Peak ไอเวนเอ้ย โอเค ผมได้กำไรนะทุกคน เพราะว่าผมถูกเปลี่ยนมา2ใบ เคสอย่างนี้ผม snap ขู่ได้เลยทุกคน ผมจะจั่ว card นั้นขึ้นมา แล้วก็มาขู่ตรงนี้เพิ่มขึ้นอีก ได้เปรียบ ได้เปรียบสอยเลยนะฮะ จริงๆผมไม่สมควรจะลงบล็อกก่อนด้วยซ้ำแต่ผมมั่นใจนะฮะ ขู่เขาเลยทุกคน แค่มี The Peak มาอย่างนี้ผมยังมีสังสีไว้เตะนะ แต่เดี๋ยวเขาก็จะเตะผมไม่ว่าเลนใดก็เลนหนึ่งนะฮะ โอเค ขอ card ดีๆ แรงๆ ronan ก็ได้ so good นะฮะ อุโมงค์ควอนตัมวันนี้มันช่างเข้ากับผมยิ่งนักนะฮะ โอเค เนี่ยตรงกลางเนี่ยผมจะเตะเขาละ ไม่รอนะฮะ ผมเหลือ card ใน deck 3ใบ ตอนนี้เป็น turn ที่ 4 นะฮะ เขามี card ใน deck 5ใบ โอเค เดี๋ยวผมจะช่วยเขาดึงมา เขา snap ว่ะแสดงว่าเขามั่นใจนะฮะมั่นใจก็มาเลยพ่อหนุ่มนะฮะ ผมจะชุบ card ขึ้นมาอีกหนึ่งใบ จริงๆผมอยากได้ card คอสโมนะฮะเอามากันสักคนหนึ่งอยากจะกันเจ้าบล็อกเนี่ย โอเคเคลียร์ของไปก่อนนะขอบล็อกมาบล็อกเฮ้ยไม่ใช่คอสโมมา โอเคเยี่ยมเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาคอสโมมากันบล็อกนะฮะ ควินเจ็ตนะ ซูเปอร์สกันอีบ้าเอ้ย เขาได้ซูเปอร์สกันของผมไปกี่ใบวะเนี่ย2ใบ3ใบไอ้บ้าเอ้ยแย่แล้วทุกคน ต้องบอกว่าแย่แล้วล่ะอย่างนี้นะฮะแต่ว่าฉางสีเข้าไปแล้วผมไม่กลัวละ ฉางสีเข้าไปใบหนึ่งแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะเพิ่มการจัดการมาตรงกลางแล้วกัน โอเคแล้วก็ turn สุดท้ายผมน่าจะลงวิชั่นตรงนี้นะฮะ แต่ว่าไดโนเสาร์ผมนี่อย่างง่อยนะฮะแย่แล้วทุกคน โอเคโลกิเขาเปลี่ยนไป4ใบ ผมบอกว่าแย่แล้วนะฮะ โอเคผมมาขอลุ้นชนะตรงนี้ก็แล้วกันนะ เขาจะเตะผมเขาจะใช้บล็อก แต่ผมไม่กลัวนะไอเลนนี้ผมชนะ 1,000,000%เลนที่3ผมชนะชัวร์ทุกคน แล้วก็ผมไม่ต้องกลัวฉางสีเขาแล้วด้วยแต่เขาก็อาจจะยังมีฉางสีอีกใช่ป่ะเพราะว่าเขาใช้โลกิสับ card ผมไป แต่เขาใช้เลนนี้ไม่ได้เลนนี้เขาก็คงจะคิดไม่ถึง โอเคตามนี้นะฮะ ไอ้ที่น่ากลัวของเขาคือไอ้นี่ทุกคนซูเปอร์สกันนะฮะบ้าบอจริงนะ อะไรจะ OP ขนาดนั้นพ่อหนุ่ม ก็จะประมาณนี้นะเพราะว่า deck เนี่ยมันค่อนข้างจะมี damage ที่อยู่ได้ด้วยตัวเองหลายใบทุกคนไม่ว่าจะเป็นเดวิลไดโนเสาร์ ronan card บล็อกก็ใช่นะฮะ card Thanos ก็ยังใช่เลยนะฮะ damage 10 Grandmaster โอเคต่อยไม่โดนครับ โอ้โหไอเวนเอ้ยเอาของหนักไป เอาโจมตีแค่8เองเหรอน้อยจัง เอาทำไมโจมตีเขาน้อย card บนมือผมน้อยด้วยใช่ป่ะแล้วก็ ronan ถูกเตะไปด้วยก็เลยไม่มี damage เนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะฮะเพราะว่า deck ของ Ronan Power นี้ผมไต่ Infinity Ticket ได้นะทุกคนถึงจะไต่ได้ไม่ถึงกรอบรุ้งก็จริงแต่ว่าเอามาไต่ 1-3 เกมแรกได้สบายๆนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะครบเครื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นการแก้เกมไม่ว่าจะเป็นการป้องกันไม่ว่าจะเป็น card คอสโมแล้วก็ damage ที่สูงในแต่ละเลนอะไรพวกนี้ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะฮะ โอเค แล้วก็มาถึงท้ายคลิปนะทุกคนนะ ไอ้พวก card ใบนี้ก็คือใช้แทนกันได้บ้างโดยประมาณเนาะหลักๆก็คือเอามาแทนพวกบล็อบเอยพวก โจมตีปิดเกมอะไรพวกนี้นะ แล้วก็ deck เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะค่อนข้างจะแพ้ทางพวกแซนแมนอะไรพวกนี้นะ ถ้าเขาลงแซนแมนได้ใน turn ที่ 4 ก็เกมยากนิดนึงทุกคนเพราะว่า ตัวใหญ่ๆของเรามันต้อง boost ขึ้นมาแต่ก็ไม่ถึงกับแพ้เลยเหมือนกับพวกเซราอะไรพวกนี้นะ เราก็ยังเอาตัวใหญ่ๆลงไปชนกับเขาได้เนาะ นอกจากนั้นก็พวก Destroy ที่ว่าจะเจอพวก Killmonger ไล่เก็บพวกอัญมณีทั้งหมดอะไรพวกเนี้ย แต่พอจนถึงจุดนั้นก็ไม่น่าจะค่อยมีปัญหาแล้วแหละ เพราะว่า พอถึง turn ที่ 3-4 เราก็พอจะรู้บอร์ดเขาคร่าวๆประมาณนึงแล้วเนาะ มันก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะแก้เกมอ่านเกมกันประมาณไหนยังไงแล้ว แต่ว่าภาพรวม deck นี้สำหรับผมเก่งนะ แล้วก็ deck Ronan Power ตอนนี้ที่มันปรับมาแล้วก็รูปแบบการเล่นชุดเนี้ยมันค่อนข้างจะสมดุลนะทุกคน เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้เพิ่มเติมกันดูนะ หลักฐานที่ว่าผมกล้าพูดว่ามันเก่งก็เพราะว่าผมได้เหรียญ Conquest แล้วก็ได้ตั๋ว Infinity มากับ deck เนี่ยเกิน 5,000 เหรียญทุก season เลย แล้วก็ผมไปตั๋วรุ้งได้สบายๆเลยจากตั๋วโกอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ถ้าข้อมูลผิดพลาดเพิ่มเติมอะไรยังไง เพื่อนๆมี card ใบไหนที่ว่าไม่มีก็สามารถสอบถามแล้วก็รบกวนแบ่งปันข้อมูลกันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ รับชมกันนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคน แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย วู้ฮู้